เก็บผักกูดจ้ามาเก็บผักกูดช่วยเก็บยายน้อยจะเอาไปส่งตลาดนะคะ คือมวนแท้มาเบิ้งยายน้อยเก็บผัก เก็บผักกูดไปส่งตลาดไปขายในตลาด สวยเนาะ
ถ้าดูแน่นๆมันจะสวยมีแต่ยอดนะหมอมาเก็บเมื่อวานนั่นน่ะ
เก็บเมื่อวานบ่ นี่ไงยอดเนี่ยตรงนี้ก็สวย นี่ค่ะยายน้อยขยัน นี่ค่ะ
นี่ไงผักกูดขายดีมากเลย
ขายดีมากเลยเอาไปวันหนึ่งกี่มัดคะยายน้อย
ฮะ
เอาขายวันละกี่มัด
วันถ้าขายตลาดก็วันละสามสิบ
สามสิบมัดมัดละ
สิบบาท
มัดละสิบบาทสามร้อยสบายสบายเนาะยายน้อยเนาะ
เออ เออสบายสบายถ้าวันธรรมดาเขาจะมาเอาทุกวันประหัสสี่สิบกรัมห้าสิบกรัมเขาเอาหมด เมื่อวานได้สี่สิบกรัมเมื่อวานเขามาเอาอ่ะ
อืม เออมีคนมารับไปขายอีก
เออมารับไปขายที่พนัส
ที่อำเภอพนัสเนาะ
เออที่พนัส
นี่สวนเราจะเป็นสวนอินทรีย์ใช่ไหมยายน้อย
ใช
สว่นอินทรีย์ใส่แต่ปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่เนาะ
เออปลอดสารพิษเท่านั้นเลยฉายาว่ายายนกผักกูดไปตลาดไปทำให้ยายน้อยมีใครรู้จัก
เป็น อ๋อเขาชื่อนก
เออนกผักกูด
เขามานี่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสาวนก
เออนกผักกูด
แต่จริงๆชื่อเขาอะนกน้อย
อืม
สรุปแล้วได้ทั้งนกได้ทั้งน้อย
อ้าว
นี่ค่ะ
ดูนะมอน นี่ขนาดเก็บวันนั้นเลยสวยๆมันกำลังขึ้นเนี่ยดูอ่ะให้เก็บอย่างงี้
สวยตรงนี้สวยมากเลย
สวยมากต้นมันใหญ่กำลังใส่ปุ๋ยนะ นี่เก็บสองวันนี่แหละเมื่อวานได้สี่สิบกรัมเดี๋ยวเรานี่แหละเก็บยังไม่หมด เราไม่ใช่มีแต่ผักกูเราก็ต้องมีผักอย่างอื่นร่วมด้วย
เอายายน้อยโชว์สิผักกูดกำ
ผักกูดกรัมละสิบบาทจ้าสวยไหม
นี่ นี่ ดูสาว
ขายในตลาดบ่อทอง
ดูสาว นี่ อันนี้ที่ยายน้อยเขาเก็บได้แล้วนี่เดี๋ยวก็ต้องเอาไป มัดอีกรอบนึงนะต้องไปมัดอีกอันนี้เก็บแค่ใส่ถุงไว้ก่อน เก็บผักกูดจ้ามาเก็บผักกูดช่วยเก็บยายน้อยจะเอาไปส่งตลาดนะคะอันนี้เป็นผักในสวนของเราเองนะคะ ผักกูดปลอดสารนะจ๊ะปลอดสารนี่ค่ะ ทีนี้วิธีเก็บเนาะวิธีเก็บแต่เราเคยเก็บมาแล้วเนาะวิธีเก็บเนี่ย สองนิ้วเนี่ยนะหยิบตรงโคนมันเนาะหยิบตรงโคนแล้วก็ดันแป๊ก นี่แป๊กออกไปไม่ต้องเอาเล็บไปจิกนะ นี่ นี่หักเป็นอย่างนี้เลย เราก็จะปลูกผักกูดในร่องนี่ก็จะมีขนุนนะขนุนมันก็เป็นร่มให้ด้วยเนาะ ผักกูดจริงๆอ่ะเขาต้องชอบอยู่ในร่มนะคะอยู่ในร่มนี่ค่ะ จะเอาไปทำอะไรได้บ้างผักกูดก็จะทำยำเอาไปนึ่งเอาไปทำยำผักกูดเอาไปผัดผักกูดน้ำมันหอยก็ได้นี่ค่ะ
ทำได้หมดอะไรเอาไปย่ำ
เนี่ยถ้ายอดแบบนี้ที่ยอดแบบอ่อนๆจริงๆนะเราจะเก็บได้นานเป็นอาทิตย์เลยนะคะแช่ตู้เย็นเดี๋ยวเราจะเก็บไปฝากเพื่อนเราที่สุรินทร์ด้วยเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะผักกูดนะคะเราก็จะมาช่วยกันเก็บ ไปขายนะคะเป็นเครื่องอะไรพืชเศรษฐกิจเนาะ ให้คนสวนได้มี รายได้เนาะมาใช้จ่ายในครอบครัวแบบสบายๆเนาะอย่าน้อยเนาะ
ใช่
สบายๆไม่เหนื่อยจนเกินไปเนาะพอกำลังของเรา
ไม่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 เหนื่อยไม่เหนื่อย
เนาะไม่ได้ไปแบกหามอะไรหนักมากมายไม่เหมือน
เช้ามาเราก็เก็บ
ไม่เหมือนไปก่อสร้างใช่ไหมมันไม่ใช่
มันไม่ใช่
อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆร้อนเราก็พัก ตอนเช้าเราก็จะมาเก็บกันก่อนแล้วก็เราก็จะไปมัดไปเตรียมนะมัดเพื่อที่จะส่งตลาด
บางทีก็ เขามาเอา
มีแม่ค้ามารับซื้อที่สวนด้วยเนาะ
ใช่
เขาทำไมเขารู้เขาอยู่พนัสแล้วเขารู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ เขาเขามาเดินซื้อไงเขามาเดินซื้อเขามาเจอพอดีเลยนะ
อ๋อเดินซื้อในตลาดบ่อทองนะ
เออเดินเดินเออเขามามาเอาเป็น เกือบสองสามเดือนแล้วนะหมอเขาจะมาเอาทุกวันพฤหัส
อืม
จะบอกเกือบสิ้นเดือนนี่เขาสั่งไว้ก่อนนะสี่สิบกรัมห้าสิบกรัม ถ้าเราเก็บได้เยอะห้าสิบกรัมหกสิบกรัมเขาได้เอาหมดนะ
อืม
ยกเว้นแต่เราเก็บทันไหมนะ เออถ้าเตรียมช่วยเก็บโอเคทันอยู่
เพราะว่า